ไอแฮมไอแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวแซดสี่ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำการส่องตลาดกันครับเพื่อนๆว่าเอ้ยสถานการณ์เกมตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมน่ากลับมาเล่นน่ากลับมาทำของไหมอันนี้พูดในมุมมองของผมก่อนเลย ส่วนตัวผมมองว่าของอ่ะเออ M อ่ะขายง่ายมากทุกคน M อ่ะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ แซด เอ็ม รับตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับรับเรื่อยๆรับทุกทั้งวันรับจนแบบคนส่ง M จนแบบไม่เลือกส่งแล้วอ่ะ <laughs> เพราะเพราะโดนแบบ แซด เอ็ม รับกันหนักหน่วงมาก ตอนนี้คือ M ค่อนข้าง flow มากๆนะครับผมอ่ะข้างนอก M อ่ะขายกันประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ rate จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะอันนี้บวกลบแล้วกันนะครับ ทีเนี้ยคนก็ขยันฟาร์มในเรื่องของพวกเกฟหนึ่งถึงเกฟสามมากๆ เพราะว่าคูปองมันขายได้ดี แล้วก็บางคนที่อยากจะไปคล้ายๆกับว่าเวลไวๆเนี่ยก็จะไปในเรื่องของการลงเกฟสี่เกฟสี่นั่นเองนะครับ ตลาดภาพรวมเกมตอนนี้ถ้าเป็น phase ของการฟาร์มก็ถือว่าดีเลย flow มาก แต่ว่าถ้าเป็น phase ของพวกเกี่ยวกับ พี วี พี มันก็ซบเซาหน่อยนะครับ อย่าง war ก็ตอนนี้ก็ war tournament ใกล้จะจบลงไปแล้วนะครับ มันก็จะเงียบๆนิดๆนะครับ มันเป็นเรื่องปกติ เน้นย้ำว่าเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนนะ อืม ถ้าใครที่จะเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เกมก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ M ขายง่ายขายคล่องมาก แต่ของเนี่ยก็จะมีความฝืดๆหน่อยนะครับ ขายก่อนจะออกก็อาจจะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดเรามาเราดูตลาดดีกว่าว่าเอ๊ะตลาดภาพรวมตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมอ่ะตอนนี้ตลาดภาพรวมเลยแล้วกันนะครับผมก็เอาที่ผมอยากรู้ก่อนก็คือบัตรดัน บัตรดันตอนนี้ถูกมากทุกคนจริงอืมตอนนี้คูปองก็ราคาขึ้นนะคูปอง C เนี่ยราคาขึ้นแบบมากๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ราคาของคูปองต่างๆตอนนี้ขึ้นแบบหนักหน่วงมากนะครับผมอ่ะก็ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีใครที่ลงตัวของเกฟหนึ่งถึงเกฟสามได้เนี่ยบอกเลยว่าได้กำไรแบบมหาศาลมากๆลงดันในหนึ่งรอบเนี่ยกำไรจะเฉลี่ยแล้วกันนะรวมคูปองรวมอะไรเสร็จสับแล้วอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่สักแถวๆเอ่อ ห้าสิบเค หกสิบเค ได้เลยนะครับประมาณนั้นบางคนดวงดีก็ได้ไปบวกเยอะก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองครับกำไรมันเยอะมากๆสำหรับในเรื่องของการลงเกรฟนั่นเองนะครับ <coughs> ต่อมานะครับผมก็คือในเรื่องของบัตรดันกันนะครับ บัตรดันตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างถูกนะสังเกตดีทุกคนบัตรเกฟสามอ่ะเพื่อนๆดูดิ บัตรเกฟสามอ่ะค่อนข้างถูกเลยเห็นไหมเนี่ยบัตรเกฟสามถูกมากเกฟหนึ่งถูกมากครับดูดิ ราคาโคตรน่ารักอ่ะ <coughs> บัตรดันตอนนี้ฟาร์มมันตาเหลือกอ่ะทุกคนเพราะว่ามันถูกมากครับบัตรดันมันถูกมากฟาร์มยังไงก็คุ้มอ่ะพูดง่ายฟาร์มยังไงก็คุ้มครับอืมอันเนี้ยเชื่อปะ แค่บัตรไอตัวของบัตรเกฟสามอ่ะฟาร์มจอเดียวอ่ะยังได้กำไรยังได้ทุนยังได้ค่าบัตรคืนเลยอ่ะเอาง่ายคือหนึ่งจอเนี่ยตอนนี้ได้ค่าบัตรคืนแล้วเพราะว่าเราลงจบตัวของเกฟสามแล้วกันเนาะ <coughs> อืมอันนี้ตีต่างเป็นเกฟสามจบเกฟสามเนี่ยเราได้เงินรวมอ่ะประมาณ สามสิบเค แล้วบวกคูปองอีก สิบห้าเค ทุกคนแค่จบดันนะแค่จบดันตัวของแค่ตัวเดียวของเราเนี่ยได้ สี่สิบห้าเค แล้วอ่ะแกกำไรมัน ห้าหกเค นั่นไม่แค่จอเดียวที่เหลือคือกำไรหมดเลยอ่ะเออซึ่งเยอะมากตอนนี้บัตรดันมันราคาถูกเนาะอืม บัตรดันราคาถูกมากนะครับบัตรดันถูกแบบถูกจัดๆนะครับก็เกฟหนึ่งถึงเกฟสามตอนนี้กำไรเยอะนะครับส่วนตัวของเกฟสี่ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงเกฟสี่ตอนนี้ราคาบัตรค่อนข้างที่จะแพงเพราะว่าเขาอ่ะได้มีการถอดเกฟสี่อ่ะออกจากตัวของระบบไปแล้วมันก็สามารถที่จะแลกแลกได้นะครับเอาตั๋วเอาคูปองต่างๆเนี่ยมาแลกมาแลกเอาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็นตัวของบัตรเกฟสี่มานั่นเองนะครับตอนนี้บัตรเกฟสี่แพงมากถ้าจะลงเกฟนะผมแนะนำว่าไปลงตัวของรันเกฟหนึ่งถึงเกฟสามจะดีกว่าเกฟสี่ไม่เชียร์เกฟสี่มันจะเหมาะกับคนที่รับจ้างฟาร์มเวลหรืออะไรพวกนี้จะจะค่อนข้างคุ้มนะครับผมอ่ะต่อไปครับเฟสของบัตรดันแดงกันบ้างนะผมอ่ะบัตรดันแดงก็ประมาณนี้เลยนะฮะอืม ราคาน่ารักมากสำหรับตัวของบัตรดันแดงเองนะครับผมอ่ะซึ่งตัวของ Hard Abyss ตอนนี้มันลงก็ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า มันเหมือนปรับ rate drop by X อ่ะ อืมเนี่ย rate by X ตอนนี้ by X ตัวของหนึ่งขีดเขาเรียกว่าหนึ่งขีดเนาะหนึ่งขีดเนี่ยราคาโอเครับได้เพราะว่ามันน่ารักมากแต่ว่าตัวของสองขีดตอนนี้ราคาหายไปแล้วนะครับผมอ่ะสองขีดเนี่ยคือราคาพุ่งมากๆนะผมอ่ะสองขีดราคาขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของสเปรย์สเปรย์เนี่ยราคาก็ค่อนข้างน่ารักอยู่นะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปเป็นคอมคอมวิ่งขึ้นแล้วอันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งดาวเนาะหนึ่งดาวขึ้นมากแล้วก็สองดาวก็ขึ้นมากนั่นเองนะครับตอนนี้สถานการณ์ของ บาย X เนี่ยโดดขึ้นมามากๆแต่ว่ามันก็ไม่แปลกครับเพราะว่า rate มันห่วยแตกมากครับลงดันไม่ไม่ค่อยออกครับใช้คำว่าไม่ค่อยออกเลยดีกว่านะครับอืม ต่อไปนะครับอันนี้สถานการณ์ของตัวใบ X แล้วเรียบร้อยมาดูสถานการณ์ใบบวกกันบ้างครับ ใบบวกแล้วก็กันแตกเป็นไงตอนนี้ใบบวกเนี่ยกราฟขาลงมากนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนไม่ค่อยย่อยกันอ่ะคนไม่ค่อยย่อยกันเนื่องจากว่ามันมีพวกเอ่อกล่อง คัมภีร์สุ่มบวกเจ็ดบวกแปดมามาใช่ไหมคนก็ไปหันไปสุ่มแบบบวกเจ็ดบวกแปดแทนเพราะมันได้สล็อตเยอะแล้วต้นทุนมันไม่ได้สูงเวอร์มากอะไรเงี้ยครับผมเออคนก็เลยหันไปตรงนั้นแล้วก็ rate ย่อยมันห่วยแตกมากทุกคนเออแต่บางคนก็ดวงดีนะไอ้เรื่อง rate เนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันขึ้นอยู่กับดวงจริงนะครับคนก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันย่อยไม่ค่อยคุ้มอ่ะวิญญาณก็ถูกอะไรก็ถูกเนี่ยคนก็เลยไม่ค่อยย่อยกันสถานการณ์ตัวของใบบวกเองก็เลยอย่างเป็นอย่างที่เห็นทุกคน ห้าพัน หกพัน ครับราคาใบบวกน่ารักมากนะครับจริงๆอืม ต่อไปครับสถานการณ์กันแตกกันบ้างครับสถานการณ์กันแตกก็น่ารักไม่แพ้กันครับทุกคนเนี่ยสถานการณ์กันแตกก็ราคาคือแบบเมาหมัดอะทุกคนเห็นปะเนี่ย เก้าสิบเค ครับผมประมาณนี้ เก้าสิบเค หนึ่งร้อยเค ประมาณนั้นนะครับผมถือว่า ก็ตามนั้นหนุ่มๆอืมเนี่ยสถานการณ์ของบวกเจ็ดก็ประมาณนี้ครับคัมภีร์บวกเจ็ดแล้วก็คัมภีร์บวกแปดเหมือนจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับเหมือนจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับบวกเจ็ดบวกแปดนะแล้วก็ <coughs> ต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของวิญญาณกันบ้างนะครับทำไมคนถึงไม่ค่อยย่อยกันนะครับมาดูเฟสของวิญญาณกันบ้างนะผมมาตอนนี้ราคาวิญญาณคือจุยทุกคนจุยแบบตลาดแตกอะดูราคาโคตรโคตรน่ารักเลยนะเออ ราคาวิญญาณน่ารักมากแบบน่ารักน่าหยิกอะอืม เนี่ยราคาวิญญาณก็น่ารักตะมุตะมีครับ powerful อันละ ร้อยเค ทุกคนแม่เจ้า powerful อันละ ร้อยเค ชีวิตเออเป็นไงงานงานเหงาอะดิ special special ตอนแรกเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเค เลยนะเว้ยทุกคนต่ำมากแต่ตอนนี้เหมือนราคามันเริ่มขยับขยับขึ้นมาหน่อยนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของ <coughs> Legend Legend ก็ทรงๆนะ Legend เนี่ยเหมือนกับเริ่มเริ่มแบบเริ่มขยับขึ้นมานิดนึง แต่ Untouched นี่ตายเรียบนะครับ Untouched นี่คือตายแบบแตกเลยนั่นเองครับ เหตุผลทำไมคนถึงไม่ค่อยย่อยกันเพราะแบบนี้นะครับวิญญาณมันถูกมากมันย่อยไม่ค่อยคุ้มกันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของ phase ใบบวกด้วยนะอืม ใบบวกตอนนี้นะครับผมอันนี้เป็น phase ของใบ unique นะครับใบ unique ก็ ราคาค่อนข้างทรงตัวนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ เค นะครับมาสักพักแล้วนะครับทรงตัวมากๆสำหรับตัวของเอ่อราคาของใบบวก unique นั่นเองนะครับต่อไปครับใบบวกของเอ่อโหมดของ เอ ที เค กันบ้างครับผมอ่ะ โหมดของ เอ ที เค ก็จะมีตัวของ โบเกนที่ถูกมากนะโบเกนถูกมากๆนะครับแล้วก็ บิดเดิลบิดเดิลก็ถูกนะเออบิดเดิลก็ถูกนะครับ ใบต่างๆเนี่ยถูกมากโดยเฉพาะใบ Danger ใบ Danger ถูกมากครับตอนนี้ใบ Danger ถูกจัดๆนะครับแล้วก็ใบ High Up ใบ High Up ก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกเลย Strong เหมือนจะเริ่มขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เหมือนใบ Strong จะเริ่มขึ้นมาแซมๆนิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่ะ Strong เริ่มขึ้นแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ เออแล้วก็จะเป็นตัวของใบใบ rare ใบ rare ก็เริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับทุกคนอ่ะใบ rare เอ้ยไม่เชิงว่าขยับขึ้นใบ rare เหมือน phase แบบทรงแบบนิ่งๆกลางๆนะครับผมอ่ะต่อไปก็คือจะเป็นตัวของใบ Legend อุ้ยใบ Legend ถือว่าถูกนะทุกคนเนี่ยใบ Legend ถูกมากนะครับอืมแต่จริงๆใบ Legend มันวิ่งไป สองจุดแปด แล้วนะเพื่อนๆนะ สองจุดแปด ละก็ถือว่าราคาใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะหนุ่มอืมใบ Legend นะครับอ่า <coughs> ต่อไปเป็นใบตัวของใบทัดใบทัดเนี่ยเหมือนเริ่มราคาเริ่มแบบ ดีดๆหน่อยนะเออใบทัดราคาเริ่มแบบทรงๆดีดๆมาหน่อยนะครับผมอ่ะ ตอนแรกใบทัดประมาณ เจ็ด เอ็ม เองนะทุกคนถือว่าถูกมากตอนนี้ราคาเริ่มขยับขึ้นมานิดหน่อยนิดหน่อยนะครับอืม นิดหน่อยนิดหน่อย ก็ภาพรวมของใบบวกตอนนี้ผมมองว่าสถานการณ์ใบบวกก็โอเครับได้รับได้ในเฟสที่ว่าไว้ก่อนนะ <laughs> ไว้ก่อนนะราคามันมันราคามันพาปวดหัวมากนะครับทุกคนนะเออแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือใบ Def กันบ้างนะครับอืม ใบ Def โอเค ราคาของใบ Def ก็เหมือนทรงๆนะทรงๆตัวหน่อยนะครับ อ่าใบ Def ราคาทรงตัวนิดๆนะครับเออใบ rare ราคานิ่งเว้ยแกใบ rare ราคานิ่งมากนะครับอืมสเปเดฟ อุ้ยสเปเดฟเหมือนจะขยับขึ้นมานิดนึงนะตอนแรกมันประมาณ หนึ่งจุดหก นะประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับตอนนี้วิ่งมา หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะครับอืม โอเค แล้วก็ Legend อ่า Legend ตัวของ Legend ตัวของ Def Legend ตัวของ Def เนี่ยราคามันค่อนข้างนิ่งแล้วครับเออ Legend Def นิ่งแล้ว แต่ว่าตัวของทัชครับทัชราคาคือแบบ <coughs> พาป่วยอ่ะเข้าใจคำว่าพาป่วยป่ะทัชอ่ะ ทัชราคาพาป่วยมากแม่จ๋า ราคาแบบใครไหวไปก่อนนะครับทัช Def อยู่ที่ สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม อ่ะทุกคนแม่เจ้าโอ้โหราคาคือเมาหมัดอะเมายากันยุงอะเออตามนั้นนะครับ เออสถานการณ์ใบบวกผมว่าอีกสักพักใหญ่ๆถึงจะกลับมาฟื้นตัวนะครับอีกใหญ่ๆเลยอะ อีกใหญ่แบบบึ้มๆเลยนั่นเองครับ เพราะว่าตัวของเอ่อสถานการณ์ใบทัดอย่างใบทัดอย่างเงี้ยวิญญาณทัดมันก็ต่ำลงใช่ปะเอ่อตัวของแบบ unique อย่างเงี้ย unique มันก็ได้เยอะแล้วมันก็ต่ำลงครับ คือย่อยตอนนี้คืองอมกับงอมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ บางคนก็กำไรแหละ แต่บางคนก็กำหมัดนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนั้นแล้วกันเนาะ แล้วก็ภาพรวมตัวของ เอ่อของย่อยกันบ้างนะครับผมภาพรวมตัวของของย่อยกันบ้าง ของย่อยตอนนี้ราคาแบบ ราคาพาเมานะเอาจริงๆเออของย่อยตอนนี้ราคาพาเมาว่ะทุกคน มันมันเกลื่อนตลาดแล้วตอนนี้คือของมันเกลื่อนแล้วมันเกลื่อนแบบเกลื่อนมากๆแล้วครับอืม ไม่หรอกคือผมมองว่าคนอ่ะไม่ค่อยเวลาลงดันกันใช่ไหมเราก็เอ้ยตอนนี้โยนยูกิมันค่อนข้างราคาจี่แล้วใช่ปะพอลงราคาจี่แล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยเราก็ไปย่อยกันพอย่อยกันเยอะๆๆๆของมันก็เฟ้อขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่าในกรณีที่คนตีบวกอหรืออะไรอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยทำให้คนย่อยมันเยอะกว่าคนที่ตีพอคนที่ย่อยเยอะกว่าคนที่ตีราคามันก็แบบตามนี้แหละครับทุกคนราคาแบบน่ารักเลยอ่ะ <laughs> ราคาคือแบบตีนไก่หน้าผากอ่ะทุกคนเข้าใจคำคำนี้ป่ะอืมก็สถานการณ์ของสายฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับ เออ โอเค <coughs> อุ้ยเดี๋ยวนะ ราคาจริงวะเนี่ยราคาไว้ราคาแบบอย่างฮาเลยว่าแก <laughs> ราคาบรรหาจัดเลยน้องดูดิ อืม ราคา ราคาหลุดอะราคาหลุดรั่วมากอะหนุ่มดูดิ เอา ราคาโคตรหลุดอะ อันนี้ราคาหลุดจริงนะเพื่อนๆนะอ่ะจริงๆ อุ้ยราคามันหลุดมากอะผมไม่ได้มาส่องตลาดแป๊บปกติผมจะเป็นคนที่ดึงพวกสถานการณ์พวกอันเนี้ยไว้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าด้วยความด้วยแพทปัจจุบันเองอะมันดึงไม่ได้ครับมันดึงไม่ไหวครับเพราะว่าหนึ่ง คือคนย่อยเยอะมากนะครับแล้วก็เทรนการขายไปบวกอมันก็เยอะตามการตัดราคามันเกิดขึ้นกำไรต่อหน่วยของมันอะมันน้อยลงมากๆผมก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆผมไม่สามารถที่จะดึงราคาไอ้พวกเนี้ยได้แบบมากขนาดนั้นอะดึงเท่าที่ตัวเองเห็นว่าเออมันโอเคนะมันพอจะไปขายได้บ้างนะหรือไปทำอย่างอื่นได้บ้างนะมันถึงจะดึงไหวทุกคนขายของตอนเนี้ยถ้าพูดว่า ของย่อยพวกเนี้ยพวกหนังสายฟ้าเนี่ยแทบจะเป็นขยะไปแล้วก็ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่ามันมันเยอะจริงๆมันเยอะมันเยอะกว่าความต้องการตลาดหนักมากๆครับผมอ่ะมันแทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ของมันดูแบบของมันเกลื่อนไปหมดเลยครับตอนนี้จริงเออ ก็สถานการณ์ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้แคทไฮแคทไฮเขามีการเอาออกจากตัวของขุดไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีในตัวของแบบไอ จอบอยู่นะครับผมแต่แคทไฮคนถือครองเยอะยอมรับว่าแคทไฮคนถือครองเยอะมากๆซึ่งไอตัวของแคทไฮเองอ่ะพูดกันตามหลักเลยนะครับผมน่าจะใช้เวลาสักพักอะก่อนจะเผาออกหมดนะครับผมโอ้คนถือเยอะคนถือเยอะแคทไฮอ่ะอืม คนถือเยอะครับเนี่ยแคทไฮก็เริ่มมีคนเผาเริ่มมีคนมาวางขายมากขึ้นแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะ <coughs> อืม เออแล้วก็อะไรต่ออีกดี เรื่องของ เออบัตรดันไปแล้ว ใบบวกไปแล้วใบเอ็กไปแล้ว ของย่อยไปแล้วหนังสายฟ้าอะไรทุกอย่างไปหมดแล้วเหลืออะไรดีนะทุกคนไม่ไม่ไม่เหลืออะไรเนาะที่เราจะต้องส่อง อืม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับภาพรวมของตลาดนะครับตอนนี้นะฮะใครที่มาเล่นเกมตอนนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่า <coughs> เล่น ฟาร์มสนุกสนุกไปอย่าไปเครียดเยอะ <laughs> เครียดเยอะไม่กินจับนะครับผมประมาณนั้นละกันนะฮะโอเคครับผมสำหรับตัวของการส่องตลาดภาพรวมก็ประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวดูลูกแก้วบวกสิบดิ ดูลูกแก้วบวกสิบกับสล็อตดิ <coughs> ดูลูกแก้วบวกสิบมันจะขึ้นนะทุกคนนะแสดงว่าสล็อตก็ขึ้นตามใช่ปะ เดี๋ยวผมต้องดูสล็อตอะสล็อตเหมือนจะขึ้นตามป่ะเปล่า สล็อตไม่ขึ้นตามครับสล็อตอยู่ที่ประมาณสามร้อยฮะเออสาม ศูนย์จุดสาม เซนนะครับ ศูนย์จุดสาม เค เออประมาณนี้ก็ไม่ได้ขึ้นแบบเปรี้ยงป้างมากแต่แต่สล็อตสล็อตสามมันฮาเกินอะทุกคนสล็อตสามขุดได้เยอะจนแบบเป็นของไร้ค่าครับผมเออสล็อตสองคือมันแพงกว่าสล็อตสามเยอะอะทุกคนจริงจัง อืม นะฮะประมาณนั้นนะฮะ <laughs> นะฮะตามนั้นเลยนะครับผม ยอมยอมยอม ยอมใจณตอนนี้ว่ะมันไม่รู้เหมือนกันว่าผมก็เดาตลาดยากอะพูดตรงๆนะ วันวันเองก็เดาตลาดยากอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าตลาดตอนนี้คือมันดูมีความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย